สวัสดีครับ สวัสดีเสาร์วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับมื้อนี้ตรงกับวันแรมสี่ค่ำเดือนยี่ แรมสี่ค่ำดาวศุกร์ตกที่เท่าพญาดาวเสาร์ตกที่อากาศ พระอินทร์เสด็จมาให้เลิกเร่งทำการมงคลปลูกบ้านสร้างเรือนใหม่ดีไปหาคุณนางตัดเย็บเสื้อผ้าใหม่ดีสิมีลาภทำการมงคลมื้อนี้ตกทลิตโทเลิกครับทลิตโทเลิกเป็นเลิกที่เหมาะสำหรับการขอสิ่งต่างๆเพราะถือว่าเป็นเลิกของชูชกที่ทำการขอสิ่งใดก็ง่ายเช่นขอหมั้น ขอแต่งงานทวงหนี้กู้ยืมร้องทุกข์เพื่อให้ผู้อื่นสงสารกรุณาดีครับเปิดร้านขายของซ้ำบริการขายของออนไลน์ดีนักครับสิได้ลาภแบบฟลุกๆของเก่าชำรุดขอสมัครงานทำการใดๆที่เริ่มใหม่อุปสมบทพาคอดขึ้นบ้านใหม่ทำศัลยกรรมตกแต่งดีครับเมื่อนี้นะครับเลิกดีอยู่ในระหว่างเวลาหกโมงเช้าจนถึง สิบสองนาฬิกาดีและก็ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบแปดนาฬิกานี่ดีนะครับท่านที่สิเดินทางไปประกอบธุรกิจการค้าขายหรือแสวงหาโชคลาภต่างถิ่นควรที่สิเลือกเวลาเดินทางและก็ออกเดินทางในช่วงเวลาดังนี้ครับโมงเช้าจนถึงเก้านาฬิกามีลาภทุกสารทิศเก้านาฬิกาหนึ่งนาทีจนถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีด้านทิศตะวันออกมีลาภครับ สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีจนถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีสิมีลาภทุกสารทิศ สิบสามนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีจนถึง สิบห้านาฬิกาทิศเหนือมีลาภครับ สิบหกนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีมีลาภทุกสารทิศครับปลูกพืชมื้อนี้ปลูกเอาเปลือกปลูกเวลาง่ายครับหรือว่าช่วงก่อนเขาง่ายนะครับก่อนเขาเศร้านะครับออกรถใหม่มื้อนี้รถมือสองนะครับท่านว่าให้ก้าวขาออกจากบ้านในระหว่างเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบห้านาฬิกาเป็นย่ามของพระศรีทนออกประพาสป่าเป็นย่ามดีเลิศครับนุ่งผ้าไหมเมื่อนี้ที่มีทรัพย์มากให้ของแก่คนเมื่อนี้สิได้ขึ้นหนึ่งเท่าตัดผมใหม่สิมีลาภสระผมทาน้ำมันเมื่อนี้สิอยู่เย็นเป็นสุขตัดเล็บเมื่อนี้นะครับอาหารจะมากแต่งกายสีเสื้อผ้าประจำวันเป็นมงคลนายนครับสีเหลืองสีขาวเป็นเดชเดชหมายถึงอำนาจนะครับสีชมพูเป็นสีสิริมงคลสิมีโชคลาภเงินทองครับสีส้มสีแสดมนตรีหมายถึงซอยเหลืออุปถัมภ์ครับสีดำสีน้ำเงินเข้มสีเท่าแก่เป็นกาลกินีขอบคุณทางด้านของข้อมูลจากป๋าชัดบันเชียงเจ้าของงานเพลงอย่าลืมพอนะครับแล้วก็ผู้บ่าวบ้านนอกแล้วก็อีกหลายๆงานเพลงขอบคุณพี่น้องปองปายนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังผมบ่าวสุริยาขอบคุณและสวัสดีครับ